สวัสดีผู้ชมท่านที่เราอยู่ช่องไม่มีสาระนะผมวันนี้ก็อยู่กับช่องไม่มีสาระวันนี้ก็ลงบิมาสกินะเหมือนผมลงผิดที่ไงไม่รู้นะครับตรงนี้บิมาสกิมีสองตี้นะแล้วมันก็กระจายกันลงนะครับผม โอเคผมผมลงข้างบนนะ เจอเจอตัวได้เมื่อเมื่อเมื่อกี้ผมเจอตัวนะ โอเคได้คอนนะครับผมได้คอนละ ตัวเลย ข้างข้างข้างล่างน่าจะมีสองถึงสามตัวเลยนะ โอเคโอเคโอเคผมผมผมฟาร์มก่อน โอเคได้อูซี่แล้วได้อูซี่แล้วเฮ้ยมีมีตัวมามีตัว โอ้ยเอามามา อู้อูซี่กระสุนหมด อ๋อมัน ไม่ตาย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  มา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  อู้ มามาเอาเรียบร้อยแตกหนึ่งนะโดนโดนโดนขอดยิงตายนะ เรียบร้อยแตกหนึ่งนะครับผม โอเคโอเคปั๊มปั๊มยาก่อนนะปั๊มยาก่อน โอ้โหเมื่อกี้ถ้าอูซี่กระสุนไม่หมดนะยิงไปได้อีกหนึ่งคิวละ โอเคเรียบร้อยปั๊มยาเรียบร้อย เก็บของเลยผมเปลี่ยนเป็น เอ็ม พี ห้า เอ็ม พี ห้า อัพอัพหนึ่งนะ โอเคเก็บยาโอ้ทำไมเก็บกระสุนไม่ได้ เอ็ม พี ห้า เนี่ย ผมกลัวตัวตัวอื่นมันขึ้นมาเดี๋ยว มันก็ต้องมีปืนชาร์จอะ โอเคโอเคมีไหนมีไหน มันยิงกันตรงนู้นนะน่าจะเป็นคาด้วย ไม่คาก็สไนไม่ก็ เอ ดับเบิลยู เอ็ม จากตาล่าสังหารเนี่ยแหละ มีไหนนะมีไหน โอเคข้ามหน้าต่าง เฮ้ยเจอตัวตัวตัว เรียบร้อยแตกหนึ่งฮะโอ้โหเปิดโคโน่เปิดโคโน่ในกลางดงศัตรูก็ตายสิครับโอ้ย โอเคนะครับเก็บของเลยเก็บของเลย เฮ้ยมีตัวมีตัวมีตัวมีไหน เฮ้ยมันไม่เห็นผมมันไม่เห็นผมเอาเลยนะเอาเลยนะ เอาเลยนะ อัดตัวไปเลย เรียบร้อย โอ้ยไม่เห็นผมนะครับผมก็แตกไปสิ อืมซ้ำเลย เรียบร้อย เก็บของอุ้ยได้ซองชาร์จอะ ดีที่ที่ที่มันไม่เห็นผมถ้ามันไม่เห็นผมมันยิงผมผมมีโอกาสสู้ยากนะเพราะมันเป็นซองชาร์จเนี่ยแต่ไม่เป็นไรนะครับผม patch หน้าซองชาร์จก็โดน nerf แล้วโดน nerf damage ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บอกเลยว่าซองชาร์จต้องยิงแบบซองซองยาว เรียบร้อยแต่งหนึ่ง แต่ข้างหน้าข้างข้างในมีตัวอีก เฮ้ยโดนเม็ดเดียว เฮ้ยนี่มี เอ พี สี่สิบ กระบอกเดียวเป็นเป็นอะไรเนี่ย มัน มันมันมันเพิ่งลงเหรอยังไงเฮ้ยเอาเลยเลยเออเรียบร้อย ไม่เห็นผมแล้วมันสแกนตัวผมแล้วมันสแกนตัว ลืมไปเลยว่าผมมีอยู่ใกล้ๆก็แตกสิครับแบบนี้ ข้างล่างมีนะข้างล่างมีนะ มันยังไม่เห็นผมนะยังไม่เห็นผมเอาเลยเลย เออเรียบร้อย ซ้ำเลย ไอ้ตรงนี้ตัวนึง อุ้ยกระตุก โอ้โหโดนกระทะ อะไรครับเนี่ยกระทะโคเรลชิง ข้างหน้าเลยนะข้างหน้าเลยนะข้างหน้าหมดเลย ออกมาเสียออกมาเสียอ๋ออ๋อยิงใครอยู่มาสิมาสิเออเรียบร้อย เชิญวันนี้น่าจะไม่ค่อยตึงมาผมก็เลยกล้าบวก ไปไปขึ้นบนกัน ที่ไหนเอ่ย โอ้ยข้างหน้าข้างหน้าอุ้ยอุ้ยอุ้ยตึงนะตึงนะ เอาเลย ไปบอสกาเลอร์ โอ้ยหัวหัวแตก เอาเลยเลยเลย โอ้โห หัวแตกสองเม็ดไม่ตายเลยครับเนี่ยเราก็ยิงไปอีกหนึ่งนัด อุ้ยเจ็บนะเจ็บนะผมเจ็บนะเออเรียบร้อยหัวแตกหนึ่ง อุ้ยเมื่อกี้โอ้โหขนาด เอ เค damage แรงสุดแล้วนะดำบวก damage สองยิงหัวสองนัดไม่ตายโอ้โห อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ผมหันไปใช้พวก เอ็ม สิบสี่ ชิปปืนที่ใส่ชิปเอานะครับเพราะว่ามันแรงกว่ามันดีกว่านะครับเดี๋ยวนี้ เอ เค มันอะไรก็ไม่รู้อะ เอออีกหนึ่ง ไม่ใช่ผมยิงไม่เป็นนะแต่มันยิงเข้าหัวมันมันมีก่อก่อหัวสองชั้นไงมันมันถึกมากอะ อุ้ยผมโดนโดนโดนไปหลบหลังต้นไม้ไอวอลไม่มีนะ เอาแล้วเลย เรียบร้อยแตงหนึ่ง ข้างบนมีนะครับ ถ้าถ้า เอ เค มันอัปเกรดชิปได้แบบใส่ชิปแค่หนึ่งอันอะไรเงี้ยบวก damage เพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยเออเนี่ยผมผมว่าน่าจะน่าเล่นอยู่ แต่เดี๋ยวนี้นี่ เอ เค เอ เค สกาพวกเนี้ยมันเหมือนมันมันยืนสู้ เอ็ม สิบสี่ ชิปสามไม่ได้ท่านผู้ชม มันยืนสู้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ คือคืออัดตัวก็ตายอ่ะเม็ดเม็ดละห้าสิบอ่ะคุณคิดดู เอ็ม สิบสี่ อ่ะ กับ เอ เค เม็ดละสี่สิบสองเองอ่ะ เออ เลิก เอาเลย เอออัดอัดอัดไปเลยอัดไปเลย ไอวอนไอวอนมันน่าจะหมดแล้วนะมันมันวิ่งเข้าบ้านแล้วบ้านบ้านสักปักปักปักหังอะไรเนี่ยแหละ เอามาเอามาเสียเอามาเสียเอามาเสีย เอามาเอามาเอามาเฮ้ยวิ่งมาแล้วไม่รู้ว่า หัวแตกอุ้ยอุ้ยไอวอนมีอยู่เหรอ เอาเลย เออเรียบร้อยแคน เอ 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 ด้วยไม่รู้ว่าตัวจริงเปล่า โอ้โห ยิงกว่าจะตาย เก็บของกระสุน เอ เค หมดแล้วสี่สิบกว่านัดอะ เฮ้ยนี่มันเล่น ยู เอ็ม พี กับลูกซองเนี่ย น่าจะเล่นตึงอยู่แหละ มีรถมีรถเข้ามามีรถเข้ามา กระโดดไว้วอนะ ใหญ่มันชนเราถ้าชนปุ๊บเราจะเสียหลักเลยนะครับผมแล้วมันก็จะลงมายิงเราเราจะเสียเปรียบมากเลยถ้าเป็นแบบนั้นอ่ะมันผมไม่โอเคเลย โอเคเสือไอ้วอไปข้างข้างหลังมาเปล่า กัดเร็วไป รอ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  รอเลโซนหมดนะครับ มาเซมาเซมาเซ ไม่ไหนไม่ไหน อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหความยาวก่อน ผมผมจะไม่ค่อยสู้ยืนสู้กับ วี ดี เอส นะมันมันเสียเปรียบไงไม่รู้เอาเลยเอาเลยโอ้โห เก็บเก็บของเก็บของ มาเซมาเซให้มันลงมาก่อนให้มันลงมาก่อนนะท่านผู้ชม ลงมาลงมา ไม่ยอมไม่ยอมลงมา เดี๋ยวยังไงมันก็ลงมาแหละมันมีสองตัวไง เอามาแล้ว หัวแตก อู้ไม่ตายไม่ตายสกาเลอร์ โอ้โห มันมีต้นไม้บังนะผู้ชมผมไม่เห็นน่ะ มันขับรถหนีไปแล้ว เอาเลยนะ โอ้โหไม่โดนเลยเอามิชามาไอตัวนี้ล่ะเว้ยตัวนี้ไม่เอา เรียบร้อยทิ้งเพื่อน เรียบร้อยทิ้งเพื่อนไม่พอทิ้ง airdrop ยังทิ้ง airdrop ให้ผมอีกอะไรครับเนี่ยดูสิแล้วมันปา airdrop มาด้วย เรียบร้อยได้ ได้ทั้ง kill ได้ทั้ง airdrop โอ้โหทิ้งเพื่อนไปเลยอะอะไรครับเนี่ย เฮ้ยมีรถอีกนะข้างบนมีรถ เก็บของก่อนนะเก็บของก่อน โอเคข้างบนข้างบน โอ้เลยเลย อัดตัวเรียบร้อยตายอีกหนึ่ง ไปไหนไปไหน ไปมาแล้วมาแล้ว โอ้ โห ผมโดนโดน ไอ้วอลมันน่าจะหมดป่ะไว้วะ มันดักผมอ่ะสกาเลอร์อุ้ยเรียบร้อย กระโดดปะโอ้เรียบร้อยตายอีกหนึ่งนะ นี่น่าจะเล่นไม่เป็นป่ะ โอเคปั๊มยาเสร็จ ไปเก็บของนะเก็บของ ของเยอะอยู่นะ โอเค โอ้มีมีตัวชุบนะครับผมแต่ผมว่าน่าจะไปไม่ทันแล้วแหละ โอเคปล่อยปล่อยมันลงมา ตอนนี้ก็สิบห้าคิวแล้วนะ มีตัวนะมีตัวนะ โอ้ทำไมมันชอบขับรถจังเลยเกมนี้เนี่ย เอาเลยโอ้โห โอ้โหไม่โดนเลยท่านผู้ชม ลงมาเสียลงมาไหนอะไหนอะไม่เห็นมันต้องลงมาแถวนี้แหละเพราะวงมันเหลือนิดเดียวเองนั่นไงผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว สองตัวเลย มาเสีย เอานะเอาเลยนะ โอ้โดนโดน เอาอัดตัวไปเลยตัวไปเลยโอ้ยมันกดนอนนะครับท่านผู้ชม มาสิจ๊ะหนูจ้า มาเลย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  ดันไปเลยนะไม่ไม่ไม่ต้องกลัวท่านผู้ชม ที่ไหน เออไม่ไม่เห็นผมยิงดิเออเรียบร้อยแตกหนึ่งสามเลยเอออีกหนึ่งเรียบร้อยแตกหมดนะ เรียบร้อยโอ้โหเรียบร้อยนะเก็บของเลย ตัวข้างบนนะมีตัวข้างบนนะ เอาเลยนะ เอาเลยสกาเลอร์ อู้ไหวบ่ ปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อนเฮ้ยมันมันสกาเลอร์มาเรียบร้อย บอกเลยว่ารู้ทันนะเดี๋ยวนี้มันรู้ทันกันหมดแล้วเขาใช้สกาเลอร์กันเยอะแยะ โอ้โหอัดตัวโนหนึ่งยิงยิง ซ้ำไปเลยนะ เอาเลยเลย จ่อไปเลยนะ เรียบร้อยโอ้ย เสียดายเสียดายไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยิงไปตั้งเยอะไม่ได้คิวเฉยเลยอะไรครับเนี่ย ไปไปผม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 จะดันเลยนะ ไม่ไหวละต้องดันอย่างเดียวเลย เอามาเอามา ไหนอะหนีไปแล้วเหรอ โอ้โห มอเตอร์ไซค์มาอีกแล้วโอ้มาทั้งรถยนต์อีกมาจะจะบิ๊กฟุตมาอีกไหม อุ้ยอันนี้รถติดรถติด เฮ้ยต้นรถเป็นไรอะรถสตาร์ทไม่ติดอ๋อ เออสกายเลอร์มาทำไมเออเรียบร้อยหัวแตก เรียบร้อยเออ เรียบร้อยซ้ำเลยนะ เฮ้ยตัวนั้นมันหนีมันหนีไปชุบเพื่อนเอาเลย เออเรียบร้อยอีกหนึ่งนะฮะ แตกหมดนะครับผมยี่สิบคิวแล้ว โอเคไปไปไป มีไหนอีกมีไหนอีก มีไหนอีก ไปไปไป ไม่เจอแล้วนะท่านผู้ชม ไม่เจอคนละ โอเค ไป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 ตรวจเรดาร์กันนะครับผม ตรวจเรดาร์กัน ไปเฮ้ยกระสุนกระสุน ก็ เอาเรียบร้อย ไตหนึ่งนะไตหนึ่ง มีไหนกัน มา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  โอ้ยมันโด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 นไปบ่ โอ้โหมันยิงรถอ่ะผมผมว่าผมจะเอารถไปขับไปไปขับไล่ยิงมันนะ ถึงผมวิ่งมาทางนี้ไง สุดท้ายก็ยิงรถผมทิ้งอะไรครับเนี่ย ใจร้าย โอ้ยเห็นเห็นเนาะเอาเลยเอาเลย โอ้โห ไม่โดน ผมต้องเข้าวงนะท่านผู้ชม ผมผมจะล้อๆตามต้นไม้เนี่ยนะมันมันอยู่บนป้อมทั้งสองตัวเลยนะน่าจะตีเดียวกันแหละ ตีเดียวกันแหละน่าจะตีเดียวกัน เอาครับผมจะวิ่งไปด้านขวานะ พร้อมนะพร้อมนะ ไป ไปวะ โอ้ยยิงไม่โดนด้วย ผมเอาไอ้วอลฟื้นฟูมานะครับผมมันมันมันไม่มันไม่กล้าจ่อหรอกถ้าจ่อมันจะเปลืองกระสุนไปเปล่าๆ เอาเลยเลยโอ้โหไม่ตาย แต่น่าจะเจ็บมากเลยท่านผู้ชม เอาเลยเอาเลย ไปวะ โอ้ยมันสวนเราด้วย มาเสียเอามาเสีย ผมจะยิงผ่านช่องแคบอเมซอนนะ เอาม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 าเอาเลยเลยโอ้โหโดนไปด้านนึง โอ้ยโดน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  เอาเลยเอาเลย เอาเลยเรียบร้อยแตกหนึ่งนะแตกหนึ่งแตกหนึ่ง เอามาเอามาเอามา เออเอาอีกโอ้โหไม่โดนไม่โดน เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยแตกหนึ่งนะแตกหนึ่ง มีไหนมีไหนมีไหน เรียบร้อยแตกหนึ่ง มันไม่ยอมลงมาท่านผู้ชม อุ้ยอุ้ยไอไอไอ ไอวอลหมดไอวอลหมด ไอวอลแตกต่อหน้าต่อตาเลยเฮ้ยมันลงมาแล้ว เออเรียบร้อยแตกหนึ่งแตกหนึ่งทำเลย เรียบร้อย สกาเลอร์ ออกมามา เออเรียบร้อยแตกหมดนะแตกหมดยี่สิบสามคิวนะครับผมโอ้โห คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย